Point Barrow อลาสก้า ปี 1897 มันเป็นช่วงที่มีการล่าวาฬอย่างแพร่หลาย เรือนั้นเต็มไปด้วยเหล่าลูกเรือที่แล่นเรือไปในน่านน้ำอาร์กติกอันหนาวเหน็บ ด้วยความหวังที่ว่ามันจะเป็นธุรกิจที่ราบรื่นและกำไรสูงอย่างที่ผ่านมา แต่คราวนี้ทุกอย่างผิดพลาดอย่างมหันต์ ในเดือนกันยายน เรือ8ลำติดอยู่ในอันตรายไกลออกไปทางทิศเหนือ ปีนี้ฤดูหนาวนั้นรุนแรงผิดปกติ ความหนาวเหน็บนี้ทำให้ทะเลแข็งตัว และน้ำแข็งได้ยึดเรือราวกับโซ่ ประหนึ่งมีสิ่งมีชีวิตขึ้นมาและคว้าเรือไว้ โดยจับแน่นและแน่นขึ้นเรื่อยๆ ตัวเรือนั้นถูกกดทับภายใต้แรงดันที่ส่งเสียงดังออกมา นักล่าวาฬ 265 คนเคว้งคว้างตามลำพังในทะเลน้ำแข็งที่เยือกเย็น เรือของพวกเขาก็ค่อยๆถูกบดขยี้ ลมหนาวร้องโหยหวนปกคลุมบริเวณโดยรอบเรือของพวกเขา เทอร์โมมิเตอร์อ่านค่าได้ลบ 45 องศาเซลเซียส แม้ว่าลูกเรือจะใส่เสื้อผ้ากี่ตัว ความหนาวเย็นก็ยังคงกัดกินพวกเขาอยู่ดี เห็นได้ชัดว่าพวกเขาจะต้องออกจากตรงนี้ แต่จากที่เห็นมันไม่มีอะไรเลยนอกจากน้ำแข็ง ทางออกเดียวที่มีคือรอความช่วยเหลือ พวกเขารู้ว่าเสบียงจะคงอยู่ได้ถึงเดือนมกราคม ซึ่งเหลืออีก 4 เดือน แต่ความช่วยเหลือกำลังจะมาถึงแล้ว ในเดือนพฤศจิกายน เรือกู้ภัย SS Bear แล่นออกจากท่าเรือเซาเทิร์นรัฐวอชิงตัน และมุ่งหน้าไปยังทางเหนือให้ไกลที่สุด แต่มันกลับไปไม่ถึงเรือของพวกเขา เนื่องจากมีน้ำแข็งหนาทอดยาวหลายพันกิโลเมตร ดังนั้นกัปตันเรือจึงเทียบท่าที่เคปแวนคูเวอร์แล้วส่งหน่วยกู้ภัยไป ทีมเล็กๆสามารถไปถึงที่หมายโดยการเดินเท้า และนำเสบียงไปส่งให้เรือที่ลอยเคว้งอยู่ได้ โดยผู้นำของกลุ่มคือร้อยโทเอช จาวิส และผู้รักษาการแทนของเขาร้อยตรีเอ็ดเวิร์ด พี เบิร์สฮอฟ อีกทั้งพวกเขายังพาซามูเอล เจ คอล ศัลยแพทย์ที่มีประสบการณ์บนเรือแบร์ซึ่งสามารถตรวจสุขภาพของนักล่าวาฬที่ติดอยู่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ฮีโร่ทั้ง 3 คนนี้จะสามารถเดินทาง 2,400 กิโลเมตรได้ด้วยตัวพวกเขาเอง พวกเขาได้รับความช่วยเหลือจากชาวท้องถิ่นที่เลี้ยงกวางเรนเดียร์ พวกเขายังจ้างชาวพื้นเมืองที่รู้วิธีเอาตัวรอดในความหนาวเหน็บนี้ด้วย พวกเขาพร้อมกับสกี สุนัขลากเลื่อน และรองเท้ากันหิมะได้ออกเดินทางไปยังเส้นทางที่ยาวนานและแสนยากลำบาก พวกเขาพยายามเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว แต่ที่อุณหภูมิติดลบ 50 องศา และด้วยภูมิประเทศที่เดินทางยากลำบากนี้ มันเหมือนกับธรรมชาติได้พยายามจะทำให้พวกเขาช้าลง โชคดีสำหรับทีมของจาวิส ชาวบ้านมีอัธยาศัยดีอย่างเหลือเชื่อ ทีมกู้ชีพถูกเชิญให้เข้าไปในบ้านตลอดการเดินทางเพื่อพักผ่อนและพักฟื้นในช่วงสั้นๆ เนื่องจากเป็นการเดินทางที่รวดเร็วทำให้สุนัขลากเลื่อนเหนื่อยไว หลังจากการเดินทางไปได้ 600 กิโลเมตร เพียงแค่1 ใน 4 ของระยะทางทั้งหมด พวกเขาก็เหนื่อยล้าอย่างที่สุด เดวิด จาวิสได้บรรยายไว้ในสมุดบันทึกว่าพวกเขาเป็นอย่างไรตลอดการเดินทาง 21 วัน ซึ่งพวกเขาได้พักผ่อนเพียงแค่วันเดียว น้ำแข็งและหิมะทำให้เท้าสุนัขเป็นแผล พวกมันต้องพักฟื้น1 สัปดาห์ แต่จาวิสไม่มีเวลาขนาดนั้น เขาเสียใจที่ต้องแยกทางกับสุนัขที่ดีที่สุดที่เขาเจอในอลาสก้า แต่เขาต้องไปต่อโดยที่ไม่มีพวกมัน เวลากำลังจะหมดลงเสบียงอาหารของกองเรือล่าวาฬก็ลดน้อยลงเรื่อยๆ พวกเขาอยู่ในทะเลน้ำแข็งที่เยือกเย็น และมีเพียงแค่ความหวังริบหรี่เท่านั้นที่พอจะทำให้อบอุ่นได้ ทีมกู้ภัยเข้าใจเรื่องนี้ และพยายามจะเดินทางให้เร็วที่สุด ระหว่างทางไปหานักล่าวาฬที่กำลังหิวโหย จาวิสสามารถรวบรวมกวางเรนเดียร์ได้ประมาณ 450 ตัวจากฝูงต่างๆ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้น เพราะสัตว์เหล่านี้เป็นเหมือนทองคำสำหรับชาวพื้นเมือง โดยปกติแล้วพวกเขาไม่สามารถมอบมันให้กับคนแปลกหน้าได้ ชาลีอาทิส ทารอส ชนพื้นเมืองชาวอลาสก้าได้ปฏิเสธในตอนแรก จาวิสอธิบายว่าเขาต้องการแก้ไขปัญหานี้อย่างสงบ จึงบอกชาลีว่าสัตว์ฝูงนี้สามารถช่วยชีวิตผู้คนนับร้อยที่ติดอยู่ในเรือได้ ด้วยเหตุนี้อาทิสทราล็อกไม่เพียงยอมมอบกวางจำนวนหนึ่งให้ แต่ยังอาสาที่จะเข้าร่วมการช่วยเหลือด้วย คนอื่นๆก็ตัดสินใจที่จะให้กวางเรนเดียร์และเสนอตัวช่วยจาวิสด้วย กวางเรนเดียร์มีความสำคัญต่อการเดินทางอย่างมาก พวกมันเป็นแหล่งอาหารชั้นยอดที่สามารถลากเลื่อนไปพร้อมกับเสบียงอื่นๆได้ ทีมกู้ภัยได้จัดแถวกวางเสมือนรถไฟให้เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่หนาวเย็นในอลาสก้าซึ่งปกคลุมไปด้วยหิมะได้ การขับรถไฟขบวนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย จาวิสจดบันทึกไว้ในสมุดบันทึกว่ากวางเคลื่อนที่เร็วมาก หากใครไม่มีเวลากระโดดลงไปบนเลื่อนหรือคว้ามันไว้ พวกเขาอาจจะหลงทางกับทีม หรือแย่กว่านั้นคือถูกลากไปบนหิมะ วันที่ 29 มีนาคม ปี 1898 หลังจากนั้น 4 เดือนและ 2,414 กิโลเมตร ในที่สุดการเดินทางก็มาถึง Point Barrow จาวิสสามารถพากวางเรนเดียร์ไปยังกองเรือล่าวาฬได้ราว 382 ตัว โดยสูญเสียไปเพียง 66 ตัวเพื่อไม่ให้เสียเวลา ดร.คอลก็เริ่มตรวจอาการลูกเรือที่หิวโหยทันที แต่สิ่งที่เขาเห็นนั้นหลอนสุดๆเลยล่ะ ครั้งหนึ่งลูกเรือเคยเป็นผู้ชายที่แข็งแรงกำยำเต็มไปด้วยพลังงานและพละกำลัง ตอนนี้พวกเขาดูซูบเซียวผอมโซเหมือนผี เหล่านักล่าวาฬต้องประหยัดเสบียงของตนให้อยู่ได้นาน ร้อยโทจาวิสรีบให้อาหารพวกเขาทันที และยังสั่งให้พวกเขาออกกำลังกายเพื่อเร่งการฟื้นฟูตัวเองด้วย ไม่มีอะไรช่วยเรือของพวกเขาได้ มันยังคงติดอยู่ในน้ำแข็งและขยับไม่ได้เลยแม้แต่เซนเดียว เกือบครึ่งหนึ่งของกองเรือล่าวาฬสูญหายไป แต่ด้วยความกล้าหาญของทีมกู้ภัยทำให้สามารถช่วยชีวิตที่เหลือได้ ในช่วงต้นกรกฎาคม ช่วงที่น้ำแข็งเริ่มละลาย ในที่สุดเรือแบร์ก็สามารถไปถึง Point Barrow ได้ หลังจากผ่านไปหลายเดือน ท้ายที่สุดแล้ว เดวิดจาวิสก็สามารถกลับมารวมทีมของเขาได้ นักล่าวาฬ 97 คนได้ขึ้นเรือแบร์พร้อมความปรารถนาที่จะกลับบ้าน แต่เส้นทางกลับไปทางใต้ได้ถูกน้ำแข็งปิดกั้นไปจนถึงเดือนสิงหาคม จากนั้นลูกเรือที่น่าสงสารก็สามารถออกจากน้ำแข็งที่เยือกเย็นของอลาสก้าได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทีมกู้ภัยแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญที่แท้จริงในการเอาชนะเส้นทางที่ยาวและยากลำบากเช่นนี้เพื่อช่วยชีวิตผู้อื่น ความสำเร็จนี้เป็นที่รับรู้กัน โดยร้อยโทเดวิดจาวิสและพรรคพวกของเขาก็ได้รับรางวัลเหรียญทองเกียรติยศสำหรับความกล้าหาญครั้งนี้ นอกจากนี้เงินชดเชย 2,500 ดอลลาร์ยังถูกจัดสรรให้กับคนเลี้ยงกวางเรนเดียร์และชาวพื้นเมืองทุกคนที่ช่วยเหลือทีมกู้ภัยตลอดเส้นทาง แต่นักล่าวาฬเหล่านี้ไม่ใช่กลุ่มแรกที่ติดอยู่ในน้ำแข็งที่อันตรายของอาร์กติก และไม่ใช่รายสุดท้ายด้วย ในเดือนมิถุนายนปี 1871 กองเรือ 40 ลำที่กำลังมองหาวาฬหัวคันศรออกนอกชายฝั่งอลาสก้าก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ทันใดนั้นลมก็เปลี่ยนทิศทางปกติของมันและเริ่มผลักน้ำแข็งเข้าหาเรือ เรือ7ลำล่องไปทางใต้และหลบหนีไปได้ ส่วนที่เหลืออีก 30 ลำติดอยู่ในน้ำแข็ง ในช่วงกลางเดือนกันยายน ลูกเรือทั้งหมดในกองเรือที่ติดอยู่ตัดสินใจออกจากเรือ โดยทั้ง 1,219 คนขึ้นเรือล่าวาฬขนาดเล็กพร้อมอาหารจำนวน 3 เดือน เหล่านักล่าวาฬล่องเรือข้ามน้ำเย็นราว 113 กิโลเมตร ในที่สุด พวกเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากเรือ7ลำที่สามารถหนีจากน้ำแข็งได้ เพื่อรับผู้คนมากกว่า 1,000 คนบนเรือ พวกเขาจะต้องทิ้งอุปกรณ์และของสำคัญสำหรับการล่าวาฬในฤดูล่าวาฬลงน้ำไป ซึ่งนั่นก็ทำให้สูญเสียเงินเท่ากับ 34 ล้านดอลลาร์ในปัจจุบันเลยล่ะ เรือเกือบทั้งหมดที่ติดอยู่ในน้ำแข็งยกเว้นเพียงแค่ลำเดียวนั้นถูกบีบอัดและจมลง และเรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นเครื่องตอกย้ำว่าธรรมชาตินั้นอยู่เหนือมนุษย์จริงๆ